นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมสกจังโสตโพ ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบแห่งจิตความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัทเพื่อนร่วมพุทธศาสนาและสาธุชน ผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้
ห่วงกลัวจะไม่ดีกลัวจะไม่งาม แต่ก่อนนั้นห่วงว่าจะไม่มีอยู่ไม่มีกิน ตอนนิพเพขึ้นมามีนิพเพมาใหม่ๆตนเองต้องลงทุนอดอาหารให้กำลังใจ วันนี้นะไม่ตายนะไม่ได้กินคุณกินไม่อิ่มไม่เป็นไรไม่ได้กินเลยยังไม่ตาย21วัน แต่วันนี้ญาติโยมรู้จัก ไม่ห่วงเรื่องไม่มีอยู่ไม่กิน ห่วงเรื่องไม่ดีไม่งามไม่คุ้มค่าคู่ควรกับบุญกุศลคุณงามความดีของญาติโยม กลัวจะพากันทำลายศาสนากลัวจะพากันตายไปตกนรกจะเป็นห่วง ที่ท่านทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมทำให้ดีใจ เมื่อจากไปก็ทำให้เป็นห่วง เป็นห่วงอะไร กลัวศรัทธามันจะหดลงไปแล้วมันจะตาย กลัวศีลมันจะหดเหี่ยวแห้งลงไป กลัวจาคะมันจะหมด กลัวปัญญามันจะเหี่ยวเฉา กลัวจะไม่ถึงความแน่นอนแห่งพระสัทธรรม อย่าลืมนะว่าถ้าท่านมาปฏิบัติธรรมกันอย่างดีอย่างนี้ ท่านอาจจะคิดต่อไปว่าเราคงจะดี ทำมาค้าขายก็คงจะร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า ซื้อหวยก็อาจจะถูก นึกไปโน่นระวังให้ดีนะมันจะหายละมันจะเฮียโจกๆละบัดนี้ ทำอะไรมันอาจจะดีขึ้น แต่ความจริง อาจจะประสบ เคราะห์กรรมที่ไม่คาดคิดฟังให้ดีๆเมื่อปฏิบัติดีงามแล้วไปถึงอาจจะสูญเสียสิ่งที่รัก สิ่งที่หวงแหน หรืออาจจะเสียเงินเสียทองอาจจะถูกกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม โดยเราไม่เป็นอะไร จำไว้จำไว้ จำไว้ให้ดีๆตั้งใจไว้ให้ดีๆเพื่อจะจาคะต่อไปเอาจาคะ เป็นยา เอาจาคะเนี่ยคอยเป็นยาใจ เมื่อเวลาประสบพบอาเพศเหตุภัย ที่ไม่ดีหลังจากการประพฤติในสิ่งที่ดีที่งามไป อย่าลืมว่าเรายังมีบาปมีกรรม มีหนี้ หนี้บาปหนี้กรรมที่ตนเองทำไว้ไม่แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ก่อนๆนู่นแหละ ชาติก่อนๆก็มี ทีนี้เขาจะมาเอาค่าหนี้เขาละ เขาเห็นว่ามีที่จะใช้หนี้มีของที่จะให้เขาแล้ว ให้คิดเห็นคนจนๆไปเป็นหนี้เกษตรสหกรณ์นะ เขามาเอาไหมค่าหนี้ในหน้าฝนพอออกสาง เขาเอาอยู่บ่ย่ำฝนค่าหนี้ ไม่เอาเลยเวลาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขามาเอาเลยใช่ไหม เขาเห็นว่ามีข้าวแล้วมีผิด ผลที่ ปลูกหว่านลงไปมันเก็บได้แล้ว เขาก็จะมาเอาของเขาคืน ทีนี้บาปกรรมที่เราพูดถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร แต่ก่อนเราไปทำอะไรเขาไว้เขาจะมาทวง แต่เราไม่มีให้ ทวงเวลาใดก็ไม่มีให้เขาก็รอเวลาที่เราจะมีอะไร มีบุญมีกุศลเราได้ฟังเรื่องหลวงจีนเลยนะ <laughs> อ้วไม่หายก็อย่างนี้เรื่องอะไร เป็นหมูก็เป็นสี่นา อ้วปฏิบัติรักษาศีลมาเกือบตายจะเอาไปฟรีฟรีสิบโปเซงอ้วไม่หายเห็นไหม เกิดเป็นหมู เขาก็ เพื่อจะใช้หนี้ เพียง 10% นั้นต้องลงทุนไปเกิดเป็นหมู นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อไหร่จะได้ตายไปเกิดเป็นคน เรียนรัดขึ้นภูเขาโดดหน้าผาจะได้เกิดมาเป็นคน จะได้มาใช้บุญใช้กุศล ปุรานันจะปุญญังบุญเก่าเรามีเราจะไป ไม่หาบุญโดดจ้วงลงไปไปเหยียบไก่ตายอีก12ตัว อะไรเกิดขึ้น บุญเก่าก็หมดไปบุญใหม่ก็ยังไม่ได้ทำณวันจะปุญญังปริขีนัง ปุรานันจะปุญญังปริขีนังณวันจะปุญญังอนุปจิตัง บุญเก่าก็หมดไปอีกแล้วเพราะบาปมันจะมาเอาไอ้ลูกเจี๊ยบมันก็ ร้องเพียก เงี่ยมล่ออองก็บอกว่าเรื่องมันไปใหญ่แล้วนะหลวงจีน ที่นี่ไม่ใช่หนึ่งชีวิตแล้วมัน12ต้องให้เขาไปอีก 50% เห็นไหม ทางนั้นสะบัดหน้าเลยอ้วหมายหยวน บุญเก่าก็หมดไปอีกแล้ว 50% ไม่รู้จักใช้หนี้เขา ให้เขาไปนะถ้าเขามาทวง ถ้าเขามาทวงแล้วให้เขาไป เขามาถามทุกวันมันก็ไม่ได้เขาก็เลิกถามแต่เขาคอยอยู่ เหมือนโยมเป็นหนี้ ถามวันไหนก็ไม่มีให้ แต่วันดีคืนดีโยมไปถูกหวยขึ้นมา ได้เงินแสนเงินล้านขึ้นมาเขามาทวงแม้กระทั่งกลางคืน พ่อถือเลขแล้วตัวเพิ่นนั่นไปไปเอาผู้อื่นสิเอาเบิดเหรอวะ นี่คนไหนมีหนี้มากมันยิ่งมาทวงก่อนมันกลัว จะหนี คิดทั้งดอกเบี้ยทั้งต้นทุน ท่านมาปฏิบัติธรรมดีๆไปนี่อาจจะได้ไปใช้หนี้ เอาบุญไปใช้หนี้อยู่ดีๆรถอาจจะไปชนอาจจะไป คว่ำอาจจะไปเจ็บไปปวดอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองอาจจะมีเรื่องถูกกล่าวหาว่าตู เพราะตั้งแต่ก่อนเราไปคดไปโกงเราไปหลอกไปลวงเขา ชาตินี้อยู่ดีๆเขาจะมากล่าวหาเรื่องพระพุทธเจ้าท่านอธิบายละเอียดบุคคลที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดี ตายไปแล้วตกนรก แต่ถ้าว่าเขามีบุญ ได้ทำกุศลทำอย่างอื่นเจือจางกันไป เขาไม่ได้ตกนรกเขามาเกิดเป็นมนุษย์แต่กรรมนั้นก็จะทำให้เขาเป็นคนอายุสั้น เห็นไหม ไม่ตกนรกเพราะมีกรรมอื่นเขาเป็นหนุนไปช่วยกรรมดีอย่างอื่น ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ก็มารับอีกส่วนหนึ่งส่วนที่ทำให้ชีวิตสั้นอายุไม่ยืนยาว เห็นไหมล่ะพ่ออยู่บ้าน โยมจันนอลูกตายไปแล้ว2 คนปีละคนคนพ่อแก่ พ่อกินเหล้าเมาสะเงาะสะแงะตกบ้านลงมายังไม่ตาย ลูกนอนอยู่เฉยๆไหลตาย เพราะเขาก็มีกรรมเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้ก่อนมาก ต่อมาเขาได้ทำกรรมดีอื่นชดใช้เขาอาจจะไม่ตกนรกมาเกิดเป็นมนุษย์แต่อายุเขาก็สั้น ผู้ใดเบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์ไถนาแล้วผูกจมูกมันมัดดมต้นไม้เวลามันไปกินก้า ไล่ตีมันทรมานมันมากๆพระพุทธเจ้าว่าตายไปเขาจะตกนรกได้รับทุกขเวทนาแต่ถ้าเขามีกรรมดีอื่นหนุนช่วย เขาเกิดเป็นมนุษย์แต่จะมีแต่พยาธิเจ็บปวดกระเซาะกระแซะ ไม่มีดีมีแต่โรคมีแต่พยาธิเบียดเบียน บางทีก็เป็นอัมพาต <coughs> นอนอยู่ในห้องแอร์ เอาไหมล่ะ เงินไม่อดแต่เป็นอัมพาตนอนห้องแอร์กระดกกระเดกไม่ได้ มันก็ไม่ดีอีกนะ เพราะเหตุนั้นถ้าท่านประสบพบพานเคราะห์หามยามซวยอะไรก็ให้คิดว่าบุญกุศลที่เราทำมาเนี่ย เขามาทวงเขามาเอาไปแล้วชดใช้กันไปตั้งดีใจ ให้ท่านเบาใจได้ นี่อาตมานิ้วมือขาด ท้องอาตมาเนี่ยตัดม้ามออกไปทิ้งไม่มีเหลือ ถ้าเปิดท้องให้ดูมีแต่แผล เขามาเอา แต่ก่อนก็ไม่รู้จักดีเขามาเอาแล้วดีใจเดี๋ยวนี้ดีใจ ใส่หนีแล้วสบายได้เนาะหอกสั่ง คันมีหนีแล้วก็อุกอังนอนบ่หลับ ใครแน่แต่ย่ำหลับ เพราะนั้นถ้าใครมีหนี้มีสินมันนอนไม่หลับเดือน4เดือน5ก็มาใต้ถุนศาลาเนี่ยจะได้หมดหนี้ไวๆสัก 2-3 ชั่วโมง ลมพัดเย็นๆมาหาวงาบหลับมัดหนีไป2 ชั่วโมง ตื่นขึ้นมาก็เป็นหนี้ใหม่ เพราะนั้นอาตมานี่ดื้อบาป ควายมันชนกันตัดเขามันชนกันดีนักไม่รู้จักชนะจากแพ้ขาดกลางคืนชนกลางคืนขาดกลางวันชนกลางวัน ตัดเขา ทั้งสองตัวมันจึงไม่แหลมแล้วปล่อยมันชนกันตัวไหนชนะตัวไหนแพ้มันจะได้เลิกกัน ที่ตัวหนึ่งเขามันยาวถ้าไม่ตัดมันก็เลยมันถูก เขาตัวนี้มันเลยไปข้างบนแต่ตัดมันก็พอดีขวิดที่ไรก็ชนเอาคิ้ว คิ้วหวะเลยตัวหนึ่งยาวตรงนี้มานี่เดี๋ยวนี้ตนเอง ไฟล้นเข้าไปในท้องมันอยากเก่งนักไม่อยากออกเหยียบข้าวหมด ท้องไหม้เป็นแผลเวอะหางขาด ไฟเผามันจนหางขาดมันวิ่งหนีนี่มันมาเอาไปหางขาดมันนะ ท้องเลยมันมาแหวะเอาม้ามออกไปเลยเวอะไปหมดเลย ไม่รู้หรอกว่าบาปกรรม จนตนเองมาบวช จนประพฤติปฏิบัติธรรมไปน้อยใจเรานี่คนยิ่งขี้เหร่ ยิ่งมาเพิ่มเข้าไปอีกมึงคาดบาทนี่เป็นผัวผู้ใดบ่ได้ละชาตินี่ไผประเภทผัวว่าซั่น มันนึกดีๆก็สมน้ำหน้าขอบคุณ คันเพิ่นดีกว่านี้จะว่าเพิ่นจะบ่ได้บวชแต่บ่จัก ในที่สุดก็มันนึกว่าเราเนี่ยอาภัพแท้ๆพอเรามาศึกษาธรรมะมาบวชแล้วมาเจริญสมาธิภาวนา นี่ท่านจะเห็นอยู่ดอกเห็นบาปเห็นกรรมถ้ายิ่งจิตสงบมันก็ยิ่งเห็นกรรมเก่าบาปเดิมที่เคยทำ เห็นไหมเราไปบ้านขามใหญ่อยู่ดีๆยืนร้องคอออกมา ห้องไห้วื้อๆขึ้นมาบาปมันมาเอา เท่าหนึ่งไปฝังแมวทั้งดิบเห็นไหม เห็นแมวมันออกลูกหลายแล้วเลี้ยงยากก็ใส่กระตาไปนะ ขุดหลุมดีๆแล้วฝังลูกแมวทั้งดิบเลยตีนเหยียบพอออกสังเนี่ยคนหนึ่งระวังให้ดีๆ พอจิตมันสงบไปมันเห็นภาพแมวเงี้ยวเงาเงี้ยวเงาขึ้นมาร้องขึ้นมา เอากูแล้วบาดเนี่ยมาทวงเอาหนี้มัน อาตมานี่ก็เหมือนกันนะ สมาธิวันหนึ่งมันก็ สงบเข้าสงบเข้าลึกลงไปเหมือนกับหลับไปเลย โอ้ขึ้น เสร็จกันแล้วนะเรานะมันว่าแล้วกันแล้วเด้อเฮาเด้อมันว่า เฮ้อบาด จิตนี่มันนึกได้ทันทีเลย ว่าโอ้เราได้ใช้หนี้กันแล้วมันก็มาเอาไปแล้ว ถ้าเราไม่มีบุญนะ ที่ได้ทำในวันนี้ในขณะนี้ ไม่ใช่เพียงแต่ขณะนั้นตายไปเลยเสร็จไปเลย แต่นี่บุญยังมีเหมือนกับว่าเรามีเงินที่จะได้ใช้หนี้ ใช้ไปแล้วยังมีส่วนเหลือที่จะเป็นทุน นี่ถ้ามิฉะนั้นเขาเอาหมด เหมือนกับเราถูกหวยเป็นหนี้เขาอยู่100,000ถูกได้50,000เขามาริบเอาหมดนี่ก็ยังไม่พอหนี้กูเลย แต่นี่เราดันไปถูกสัก500,000เขาก็มาเอาไปสัก100,000ก็ยังเหลืออยู่400,000นี่เอาไปไถ่บุญเอาไปไถ่บาป บุญบาปที่ได้ทำไว้กับพ่อกับแม่ไปด่าพ่อด่าแม่ตนเองไปเบียดเบียนท่านให้ร้องห่มร้องไห้โดยการกระทำไม่ดีไม่งาม วันนี้เราเอาไปใช้ ถ้าแม่พ่อยังมีชีวิตอยู่กลับไปแล้วไปกราบงามๆคนเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นใครก็ตามระลึกได้ทั้งบาปกรรมเราไปกราบงามๆแม่เอ้ยพ่อเอ้ยเอาบุญมาฝากจากนี้ต่อไปจะไม่ทำอีก หมดอโหสิพ่อแม่นี่ไม่ผูกใจกับลูกนานนะหายเลย ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เมืองอุบล ลูกสาวเป็นครู แม่ก็เป็นคนบ้าๆบวมๆซะหน่อย ไม่เต็มบาท ลูกทำไมจึงรังเกียจแม่เหลือเกินว่าแม่ตนเองเป็นคนไม่ดีอาย ไม่พูดกับแม่8 ปี โอ้ยยังเป็นใจจืดใจดำ เจ้าของก็เป็นครูบาอาจารย์ด้วย ว่าตัวแม่ตัวเองไม่ดีไม่พูดด้วยแต่อยู่บ้านเดียวกัน เกลียดน้ำหน้าแม่ แม่ก็มาฟังธรรมจำศีลมาที่นี่ก็เอาเทปไปเปิด มีเท่าไหร่ก็ไปเปิดฟังแกก็กลุ้มใจจะตาย เปิดพักคุณแม่อ้อยเองอยู่ลูกสาวก็ซักผ้าอยู่ ไม่ฟังมันก็ได้ยินมันจะไม่ใช่คนหูหนวก หูมันทำงานซักผ้าไปหูก็ได้ยิน ฟังไปฟังมาก็วางผ้า ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปกราบแม่ ฟังเทศเข้าใจ แม่ก็ร้องไห้ด้วยความดีใจนะไม่ใช่โกรธ ดีใจใหญ่เลย ว่าลูกดีกลับมาพูดกับแม่ นั่นก็เกิดมาจากสุตะ ในการฟังฟังแล้วก็ก่อให้เกิดศรัทธาสินจาคะปัญญาขึ้น มั่นใจว่าบาปต้องมีบุญต้องมีนรกต้องมีสวรรค์ต้องมี เกิดมีความควบคุม จิตใจตนเองขึ้นมาว่าเราควรจะไปกราบแม่ของเราไปขอโทษแม่ของเรา เกิดมีจาคะการปลดปล่อยความเกลียดความชัง สลัดความเกลียดความชังที่มีต่อแม่เกิดปัญญามองเห็น รู้เท่าทันจิตใจว่าการกระทำมาก่อนมันไม่ดีบัดนี้ควรจะทำอย่างนี้ ลักษณะมันแสดงออกอย่างนั้นเราไม่รู้จักก็ตามดอกค้อยมันแสดงออกอย่างนั้น มันเหมือนกับกินยาถูกโรคไม่ต้องรู้จักยาซ้ำ ว่าเขาเอาอะไรทำ อาตมาเจ็บคอมีแต่โยมเอายามาให้ กินเข้าไปมันดีก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรทำดอกยานะ แต่รู้ว่ามันดี นี่ก็เหมือนกันไม่รู้จักชื่อมันก็ได้ศรัทธาสินจาคะปัญญาแต่ถ้ามันมีลักษณะอย่างนี้ นั่นก็แปลว่า มันได้ประโยชน์ขึ้นมาจากธรรมอันนี้ มันจะปิดประตูแห่งการทำบาป อันนี้เราจะต้องรักษาไว้ให้ดีเป็นห่วงว่ากลับไปบ้านแล้วฉันปฏิบัติธรรมทำไมจึงเกิดเคราะห์กรรมชะตากรรมดวงไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ เราอย่าไปตีโพยตีพาย อย่าไปโทษดวงเดือนดวงดาวบนท้องฟ้านักขัดตังปฏิมาเนนตังอัตโทพลังอุปจคาอัตโทอัตถสะนิปทากิ้งกริสันติตาลกา เลือกดีคู่ดีขณะดีอยู่ที่ ในตัวของมันคิดดีพูดดีทำดีเวลาใดมันดีเวลานั้น คนโง่โง่มัวแต่ผูกชีวิตจิตใจไว้กับดวงดาวดวงเดือนบนท้องฟ้า ประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนโง่โง่เหล่านั้นไปกิ้งกริสันติตาลกา กิ้งแปลว่าอะไรกริสันติตาลกาดวงดาวมันจะทำอะไรได้พระพุทธเจ้าว่า เรามาอบรมถึงขั้นนี้แล้วก็เลิกได้แล้วเรื่องดวงเรื่อง ดวงดาวดวงอะไรก็ตามเถอะดวงชะตา เดี๋ยวนี้เรากำลังมาผูกดวง คือทำตัวเราให้มันดีกว่าดวง ฟังให้ดีนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ให้รู้จักมันสาว่ามันมีบาปมีกรรมต้องชดใช้กันไปธรรมชาติไม่ปล่อยให้ใคร เอาเปรียบกันดอกวันนี้เราเอาเปรียบโลกเอาเปรียบสังคมได้วันหน้าเขาก็มาเอาคืน มันต้องมีถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมบัดนี้ก็ใช้กันไป อย่าไปน้อยอกน้อยใจต่อโชคชะตาวาสนา ถ้ามิฉะนั้นเราจะเป็นคนที่อ่อนแอในธรรมวินัยนี้ ทีนี้ก็ดูกันต่อไปว่ากลับไปบ้านนะ ศรัทธาศีลจาคะปัญญามันจะเป็นเครื่องวัดเอกอันหนึ่งว่า เลิกได้แล้วโชคชะตาราศี สู่ขวัญสะเดาะเคราะห์หมดหมดไม่มี ไม่งมงายทางการนั้นนี่มาสู่ขวัญให้ตนเองนี่7 วัน 7 คืนมาสู่ขวัญให้ตนเอง กลับไปบ้านจะไปโง่ไปหาจ้างหมอขวัญพาผ้าพาดบาทืด คัมภีร์หนังสือกอบมาเนี่ย มันสีสีสิทธิพระพรบ่พรเบลาวิเศษติดทิเลดำเดโซมาโหไหวเศร้าได้แนวนั้น มันบ่เป็นแนวบ่เฉยๆ ขวัญแปลว่ากำลังใจ กำลังใจภาษาสมัยใหม่เรียกว่าพลังจิต ถ้ามีสมาธิขึ้นมามันก็มีพลังจิตพลังใจ เขาหลอกคนโง่คนโง่ไม่มีกำลังใจไม่มั่นใจ ไม่มีศรัทธา มั่นใจในบาปในบุญมั่นใจในกรรมในเวรว่าเราทำดีขนาดนี้มั่นใจอะไรจะเกิดก็เกิดนี่ถ้าศรัทธามันมีขึ้นมามันจะไม่ไปสู่ขวัญ ไม่ไปสะเดาะเคราะห์ กลับไปถึงบ้านหมอหนึ่งห้องวือวือเนี่ยไปหาหมอมา เขาแดงเขาดำตั้งท้องหนางัวขึ้น พอใหญ่จานขี่ตัวแล้วก็พาพาดบามาบัด ถือหนังสือก้อมมาบัดสูนันโตพลโตเยเทวาปรมาอินทาพมาดุลาเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาหับเอายังกันเพิงกันเทียนกันเจ้าโศกเจ้าสตาเจ้าเสือเจ้าอานี่แลวานก็สารแจเขาเอาเงินมาไปอ่อนซอน เจ้าเสียจึงได้บาดถึงเจ้า โน่นทางโน้นยังอยากจะให้สะเดาะข้อให้อีกเขาอีกในท่อนปัญญังวาเอก ไม่ต้องให้ใครสะเดาะให้ เคราะห์คือความชั่ว คิดชั่วขึ้นมาพูดชั่วขึ้นมาเป็นเคราะห์เป็นบาปทำชั่วขึ้นมา เคราะห์ไม่ได้อยู่ที่ควาย เดี๋ยวนี้รักษาควายไม่ดีมันร้อนมันเป็นนอนใต้ถุน นอนขี้เสกเจ้าของพอเป็นเคราะห์ มันหนักเข้าไปกันนั้นเราเลิกงมงายได้แล้ว มีปัญญามีศรัทธามีจาคะมีศีล มานั่งสู่ขวัญให้ตนเองตั้งแต่ตีสองคูมือมีแต่ตัวกำลังจิตกำลังใจบัด แต่ก่อนคนนั้นโง่ คนฉลาดก็ช่วย แต่ก่อนไม่มีดอกจะมาสอนสมาธิภาวนาอย่างนี้อยู่ในวัดในวาย่าคู่กับบ่เคยเห็น อาตมาจำได้เป็นเณร เนี่ยเบิดเย็ดเพิ่นกับข้องผ่าข้องบาทตื่นมาแต่เช้าป่านนี้เอาแล้วเนี่ยเอาผ่าข้องเพิ่นเนี่ยบ่เอามาหอมเอามาอุ้มผ่าเพิ่นอุ้ม พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พุทธรัตนะไตยังธัมมรัตนะไตยังสังฆรัตนะไตยังสรณังคัจฉามิ ทีนี้ก็เอิ้นหาพระสูตรพระอภิธรรมพระวินัย สังวิกาปุ สังวิทาปุกายปะอาปปามัจจุปะทีมาสังอังคุพระสูเจ้า หาคัมภีร์วินัยเจ้าของคัมภีร์พิธรรมเจ้าเจ็ดคัมภีร์จงมาเป็นที่จังที่เพิงเมแห่งผู้ขาตาบเท่าเท่าเข้าสู่นิพพานก็ขาเทินตีปึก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 สาธุแล้วแล้วมาเท่านั้น มาเด็ด ชาคนจะไปได้บุญบันไดอุ้มมันมาตีปึกปึก เพราะนั้นข้องขาว่าสัน ถามสมาธิภาวนาว่าสัน สมาธิเฮ็ดจังได๋สนั่นเนี่ยปูถามเพิ่นตะกี้ คือจึงมาอยู่โดยชอบโลกบ่ว่างจากพระอรหันต์พระอรหันต์มีบ่คือคู่มือสันพานว่าซั่น ยามเฮาไปถาม มันเบิดยามแล้วมาถามหาสแตกจังว่าซั่น หูหลัก เสร็จเลย นั่นคือสมัยนั้น พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ไม่ได้ทำอะไรของท่านมาก หลังจากนั้นก็สึกออกไปพวกทิศพวกจารนี่แหละหาเรื่องเขียนคัมภีร์ขึ้นมาหลอกลวงชาวบ้าน เราอย่าไปงมงายนะจะเป็นเครื่องวัด ศรัทธาศีลจาคะปัญญาเราจะตรงนี้ นี่โยมแม่ของอาตมาก็ยังอยู่ ลองไปถามท่านดูอาตมาจะเป็นคน จะว่าไม่เต็มบาทเหมือนชาวบ้านเขาก็ได้ตั้งแต่ตอนยังน้อยยังหนุ่ม ไปต่างประเทศจนจะทั่วโลกแล้ว เวลาเราจะไปเพิ่งไปเฮ็ดธงแต่เงี้ยขึ้นมาเฮ็ดพาขวัญขึ้นมา จะสู่ขวัญ อาตมาบอกโยนลงตารางได้เงี้ยมาอย่างนั้นไปจ้ะ สิมาสู้อย่างยังขวัญน้ำข่อยพี่ตัว มันสิสู้ให้กันได้วะท่าน ไม่ได้ทำดอกอาตมาไปแล้วก็ยังไม่ตาย ผู้เฒ่าก็ไม่สบายใจกลัวเราจะไม่ปลอดภัย พวกอื่นจะไปซาอุนั่นสู่ขวัญหมดไก่เป็นข้อๆยังบ่ทันได้ไป มาผูกแขนในกันเบิดฝ่ายเป็นใน ไปห้อยกรุงเทพพลบมาคือเกาเขาคิดตัว คนไม่ต้องสู่ขวัญนี่ไปจนทั่วโลกมาแล้ว นี่เรียกว่ามั่นใจในคุณงามความดี ทำดีดีกว่าดวงดี ขวัญคือกำลังใจ สาวเป็นไข้ มันบ่หายเอาผู้บ่าวไปผูกแขนให้เขาไปย่อให้ดีใจเศร้าเสียเด้อเศร้าแล้วสิให้อีพอมาขอไปเฮ็ดเมีย มันเพิ่นยิ้มเปื่อยกันดีใจ เศร้าไว้ขนาดว่าได้กินยาพอเม็ด เพราะขวัญ ให้ผู้บ่าวไปผูกแขนให้ พ่อแม่ก็ฉลาดรักโลกผู้บ่าวอยู่ไสไปหาเอิ่นเบิดเอาว่านไปผูกแขนให้อีหลากูแน่อีนางกูแน่ งวยโพกฮอด10คนผลฝ่ายเต็มแขนดีไว้บ่ขานบ่ได้กินฮอดยา กำลังใจมันเกิดขึ้น บางทีคนที่เราหลงรักเขาบ่มาไก่จักเถื่อเป่าแค้นมาผายหนีไกลไปไวๆมื้อนี้มาผูกแขนให้เศร้าเสด้อใส่อีพอมาขอข่อยมักเจ้าคือแตงข่อยแพงเจ้าคือใครเอ้ยบ่ดีใจ แล้วจะว่าอย่างไรมันก็ดีเลยกำลังใจกำลังใจ ผู้บ่าวไข้เอาผู้สาวมาผูกแขนให้ พ่อแม่ก็ไปบอกโอ้ยไปผูกแขนให้บักหลาคุณแน่มันเป็นจังสันจังสี่ เมื่อหันได้ผูกซ้ำนามันดีก่อนนะ มองเห็นมาสับลาบสับลาบแล้วดีแล้วทั้งนี้ นั่นมันเป็นอย่างนั้นเรียกว่าพลังใจพลังจิต ไข้ใหม่ๆหายมาก็สู่ขวัญ ออกลูกใหม่ๆมันรอดล้มรอดตายกำลังใจมันหนีหมดลืมหมด จื้อหอดหน้าผัวบ่ได้มันเจ็บแห้งบักหน้ามานี่ประวัติดาไปกูพอยมึงไก่จะเกิดออกมาลาบตายปานนั่นกำลังใจไม่มีมันลืมเห็นหน้าผัวเป็นหน้ามามันเขียดแห้งมันเจ็บ ออกลูกมาผูกแขนให้บ่ทันดนมีกำลังใจใหม่มานอองลองมาเอง นี่เราก็ดูไปสิให้เรารู้จัก ให้เข้าใจว่าขวัญคือพลังจิต พวกเรามานั่งสมาธิตั้ง7 วัน 7 คืนนี่มาผูกจิตผูกใจให้มันอยู่กับที่ให้มันมีกำลังใจขึ้นมา ถ้ามีกำลังใจแล้วมันก็ดี กายที่ไร้กำลังใจย่อมไปไม่ได้ไกล ไปไม่ได้ไกลถ้ามีพลังจิตพลังใจกายก็มีกำลังขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จดังปรารถนาเกิดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาสู่ขวัญให้ตนเองนะ เลิกแล้ว เดี๋ยวนี้เขายังไม่เปลี่ยนแปลงนะสู่ขวัญมาอยู่เฮือนหญ้าแฝกมุงนาหญ้าข้ามุงทีไปเอิ่นมุงยังมุงสังกะสีอย่างดีไปเอิ่นก็ไปอยู่เฮือนมุงหญ้าแฝกมันใส่ได้บ่ ฝนตกอย่าได้ดุงไปหนาฝ่าห้องอย่าได้ดุงไปไกล อาตมาเป็นเด็กชอบใจ ชอบใจตรงที่มาผูกแขนให้ เพราะอาตมาขี้เกียจสมัยก่อนนกกระเหว่าร้องมันเยอะ พอจวนสว่างนกกระเหว่ามันร้องแม่ก็ปลุกมาตำข้าวไม่มีโรงสีดอกบ้านป่าขาดอง โลกเวลาไปตำเขาโอ้ยมันขี้ขลาดนี่ ได้ยินเสียงนกกระเหว่าห้องกูจะค้อนนำหัวมาห้องมาอย่างแต่เสาแท้นอห้องให้กูได้ตำเขาไปสั่น พอไข้หน่อย ไม่มีหมอมีแพทย์เอายามาฝน บรรเทาเบาบางไปนำพ่อใหญ่นั้นมา สู่ขวัญให้มันแต่งแก่ให้มัน ชอบที่สุดคำแต่งแก่ เสียเคาะพ่อใหญ่จันเขียม ฝนตกเจ้าอย่าได้ดุงไปหน้าฟ้าห้องอย่าได้ดุงไปไกลลุกแต่สวนเมือนาลุกแต่นาเมือบ้านขี้ค้านให้เจ้านอนอยู่เฮือนอยู่ซานมั่นยืนมันยืนโอ้ยมาถึกใจแท้เด้ ถึกใจตรงที่ให้ขี้ค้านนอนอยู่เฮือนอยู่ซานนี่นะ ใครบ้านดีครับไปแม่ตำเข่าว่าสันบาท มันจะได้นอนอยู่เฮือนอยู่ซานจะเถื่อบาท โอ้ยพออยากนอนให้พ่อใหญ่เขี้ยมมาสู่ขวัญให้เอกเด้บาท นี่คือกำลังใจได้ยินคำพูดแม่พ่อแม่นี่รักเรานะ จนไปบอกคนอื่น มาบอก ถ้าขี้ค้านให้นอนอยู่ในเฮือนในซาน ไม่ใช่ว่าท่านจะใช้เราตลอดก็ดีใจ แต่ว่าไข่เศร้าเพราะอีโลกพกเพกพ่วมกินแสบไปไล่ขาไปตำเขา บนนี้ที่มันอยากสู่ขวัญคมเหมืออะไร เพราะนั้นเราโตแล้วขนาดนี้ก้าวหน้าขึ้นมาไกล มาสู่ขวัญกัน7 วัน 7 คืนสู่ขวัญแล้วนะมีกำลังจิตมีกำลังใจ มีความมั่นใจเรียกว่าศรัทธามั่นใจ ในบาปในบุญในคุณในโทษในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ มั่นใจขนาดว่าใครมาจ้างเป็นแสนล้านก็จะไม่ออกหนี จากคำสั่งสอนอันถูกต้องดีงามเราจะ เป็นผู้มีบุญมีบาปเป็นของตัว เราจะต้องเป็นไปตามกรรม เราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว อย่างนี้มีความเชื่ออย่างถูกต้องอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นศรัทธาที่สัมปยุตด้วยปัญญา ไม่ใช่ศรัทธาที่งมงายลมๆแล้งๆศีลก็มีอาการควบคุมกายวาจาปกติใจปกติ ไม่เบียดเบียนกายตนเอง ไม่เบียดเบียน องคุลิมานฆ่าคนมามากทำไมจึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขออนุโมทนา มันเป็นความพิเศษของศาสนาพุทธ นี่เราพูดกันเมื่อวานวันแรกๆว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วมาครอบงำศาสนาใหญ่ๆในโลกมันมีกลุ่มหนึ่งถือว่ากรรมเก่าปุบ เพกตะเหตุวาท ลัทธิบางลัทธิสอนว่ากรรมเก่าคนมีกรรมอยู่ต้องย่างกรรมต้องเผากรรม เกิดมาแล้วแต่กรรมนั้น แต่บางลัทธิ ถือว่าพระเจ้าสร้าง อิสวระนิมมานเหตุกวาท ลัทธิถือว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างผู้คุ้มครองผู้ทำลาย เอกลัทธิเสี่ยงโชคอปัจจยะอเหตุกวาทลัทธิเสี่ยงโชคแล้วแต่มันสิเป็นเอง บ่มีไผมาสั่งบ่มีกรรมยังขากันกับบ่บาป แต่พุทธศาสนานี่ เป็นกิริยวาทีวิริยวาที กรรมวาที ลัทธิที่เชื่อว่ากรรมมี แล้วลัทธิที่เชื่อว่าวิริยวาทีความภาคเพียร เพื่อจะพ้นจากกรรมนั้นมี กิริยวาทีการกระทำจนกลายมาสู่กิริยานั้นหลุดพ้นไปจากกรรมได้มันพิเศษตรงที่ว่าเราก็ยอมรับกรรมเหมือนกันทำบาปก็เป็นบาปทำบุญก็เป็นบุญแต่มีกรรมอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว คนพาล กระทำกรรมดำกรรมบาปกรรมชั่วทำชั่วโดยกายวาจาใจ บัณฑิตทำกรรมขาว คือทำบุญ แต่พระอริยเจ้ากระทำ